ความต้องการปัจจัยเพื่อดำรงชีวิตของมนุษย์ สร้างผลิตภัณฑ์อุปโภค บริโภค โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกวัน ทุกปี ตลอดมา รวมถึงการใช้ทรัพยากรน้ำที่มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น โดยการจัดการอนุรักษ์น้ำยังไม่เพียงพอ จึงก่อให้เกิดภาวะแล้ง ส่งผลกระทบต่อการเกษตรกรรมอย่างรุนแรง โดยไม่สามารถเพาะปลูกได้ตามฤดูกาล ส่งผลให้อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจลดลง เพื่อให้เกษตรกรไทยมีน้ำใช้ในการเกษตรกรรม ที่สามารถทำการเกษตรได้ทุกฤดูกาล และในทุกกิจกรรมของชีวิตอย่างสมบูรณ์ตลอดไป เครือข่ายประชารัฐ เชิญชวนคนไทยทุกคน โดยเฉพาะเกษตรกรไทย ร่วมกันกู้วิกฤตเศรษฐกิจด้วยการจัดการน้ำ โดยมีกลุ่มตัวอย่างที่จัดการน้ำจนเกิดเป็นรูปธรรมดังนี้ค่ะ กลุ่มน้ำบาดาล เพื่อการอุปโภคและการเกษตร พื้นที่ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เดิม ตำบลสำโรงพลัน เป็นพื้นที่ค่อนข้างแห้งแล้ง ไม่มีแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร ชาวบ้านจึงเจาะหาน้ำบาดาล โดยยุคแรก ใช้เหล็กแหลมทิ่มลงดิน แล้วหมุนจนกว่าจะถึงชั้นผิวน้ำ และพัฒนาขึ้นมาจนใช้เครื่องจักร พัฒนาต่อเนื่องมาจนกลายเป็นอาชีพหนึ่งของคนในพื้นที่ จนได้มีการรวมกลุ่มกันประกอบอาชีพเจาะน้ำบาดาล ผลลัพธ์ที่ได้ เพิ่มพื้นที่การเกษตรในเขต ตำบลสำโรงพลัน สิ่งแวดล้อมปลอดภัยด้วยการขุดเจาะอย่างถูกต้องตามระเบียบ เชื่อมโยงกับกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อให้ชาวตำบลสำโรงพลันได้บริโภคอาหารปลอดภัย อีกหนึ่งกลุ่มตัวอย่างนะคะ กลุ่มการบริหารจัดการน้ำชุมชน เพื่อการอุปโภคบริโภค พื้นที่หมู่บ้านจอมทอง ตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ หมู่บ้านจอมทองเป็นพื้นที่ราบสูง ห่างไกลจากแหล่งน้ำที่จะนำมาใช้ในครัวเรือน และการเกษตร จึงเกิดการจัดการน้ำชุมชน เพื่อการอุปโภคบริโภค ด้วยการสร้างคลองส่งน้ำด้วยไฟฟ้า เพื่อทำการสูบน้ำจากลำน้ำพะยัง ไปยังที่สูงในพื้นที่เกษตรที่รับน้ำได้ 3,000 ไร่ ผลลัพธ์ที่ได้ ประชาชนในพื้นที่มีน้ำใช้ในการทำการเกษตรกรรมอย่างเพียงพอ เกิดความสามัคคีในชุมชน เกิดอาชีพหลากหลาย มีรายได้เพิ่มจากการทำการเกษตร เครือข่ายประชารัฐ ขอสนับสนุนการส่งกำลังใจให้เกษตรกรไทย เพาะปลูก ค้าขาย อุดมสมบูรณ์สืบไป ติดตามเครือข่ายประชารัฐผ่านช่องทาง Facebook และ Twitter เครือข่ายประชารัฐ Line ประชารัฐไทย YouTube ประชารัฐเน็ตเวิร์ก